อะหังสุขิโตโหมิ นิทุโคโหมิ อเวโรโหมิ อัพพยาปัชโชโหมิ อนิโคโหมิ สุขีอัตตานังปริหารามิ สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตาอเวราโหนตุ สัพเพสัตตาอัพพยาปัชชาโหนตุ สัพเพสัตตาอนิคาโหนตุสัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพสัตตาสัพพทุกขาปะมุจจันตุสัพเพสัตตารัฏฐสัมปติโตมาวิคัจฉันตุสัพเพสัตตากัมมัสสกากัมมะทายาทากัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสารนา ยังกัมมังกริสันติกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสันติ หันธมยังอุทิสนาทิฏฐานะคาทายโยพนามะเส
มีนา
ปุญญกัมเมนะอุปัชฌายาคุนุตตราอาจาริโยปการาจะมาตาปิตาจะยาตกาปิยามะมังสุริโย ราชาคุณวันตานาราปิจะพรหมมาราชอินทาจตุโรกปาลาจะเทวตา
ยโมมิตา
มานุสาจะมัจฉตาเวริกาปิจะสัพเพสัตตาสุขีหนตุปุญญานิ
ปากาตานิเม
สุขังจะติวิทังเวนตุกิปังปาเปทะโวมะตังอิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสนะจะกิปปะหังสุระเพเจวะ
ปาทานาเจ
ทะนังเยสันตาเนหินาธัมมายาวานิพพานาโตมะมังนาสันตุสัพพะทาเยวายถาชาโตภะเวภะเวอุชุจิตตัง
สติปัญญา
สัลเลโควิริยัมหินามาราระพันตุโนกาสังกาตุนจวิริเยสุเมพุทธาธิปะวโรนาโถธัมโมนาโถ
รุตามโม
นาโถปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโถตะโรมะมังเตโสตะมานุภาเวนะมโรกาสังละพันตุ